สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนสมาชิกที่กดติดตาม ช่อง พี เอ็ม สี่สองสี่เก้า Channel นะครับ วันนี้เรามีสาระดีๆ มาแนะนำเป็นสูตรลับสูตรลับจริงๆก็ไม่ลับหรอกครับ แต่ถ้าไม่มาดูคลิปหรืออ่านคู่มืออาจจะไม่รู้ก็ได้ นะครับ เป็นวันนี้มี เรื่องเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศอินเวอร์เตอร์นะครับ มาบอกนะครับสำหรับท่านที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ใหม่ในปีนี้นะครับ เป็นซีรีส์ คิว เอช นะครับ เมื่อใช้งานครบ สองร้อย ชั่วโมงจะมีไฟสีเขียวติดกระพริบอยู่ตรงหน้าแอร์นะครับ นะอย่างตาม รูปคลิปที่ถ่ายให้ดูในขณะนี้นะครับ การติดกระพริบของมันก็คือมันจะติดสว่างหนึ่งวิ แล้วก็หยุดดับไปสี่วินาที ไปรอบๆวนอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกระพริบ ติดหนึ่งวิ ดับหายไปสี่วินะครับ เนาะ ส่วนถ้าเป็นดวงอื่นสีน้ำเงิน ที่อยู่ตรงข้ามกับสีเขียวที่กระพริบอยู่ตรงนั้นเป็นไฟ Wi-Fi นะครับ ก็มีการเชื่อมต่อระบบ network นะครับ ผ่าน Wi-Fi มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ซึ่งเครื่องปรับอากาศ ซีรีส์พวกนี้นะครับ มันจะใช้แอปพลิเคชันควบคุมได้ นะครับ การสั่งงานเปิดปิดนะครับ ตรวจสอบอุณหภูมิ สั่งปรับความเร็วเลือกโหมดการทำงานผ่านแอปพลิเคชันได้ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับไฟกระพริบสีเขียว ที่เห็นก่อนนะครับ เพราะมันจะติดอย่างนี้ตลอดเวลาเมื่อใช้งาน ครบ สองร้อย ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงการทำงานที่เปิดเครื่องนะ เฉพาะช่วงเวลาที่เปิดเครื่องสะสมบวกกันมาเรื่อยๆ จนครบ สองร้อย ชั่วโมง ไฟสีเขียวจะติด กระพริบตามตัวอย่างที่เห็นอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นการบอกว่าเครื่องปรับอากาศเสียหรือมีปัญหาอะไรนะครับ ไฟกระพริบสีเขียวเป็นการแจ้งเตือนบอกว่าใช้งานครบ สองร้อย ชั่วโมงแล้ว นะครับ ควรจะแกะเอาฟิลเตอร์นะครับ มาล้างทำความสะอาดนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ก็จะติดตามที่เห็นนี้นะครับ เมื่อเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้ว หรือเราต้องการอยากจะ รีเซ็ตไฟดวงนี้ให้มันดับไป นะครับ ซึ่งหลังจากรีเซ็ตแล้วครบ สองร้อย ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะติดขึ้นมาอีก นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องกดรีเซ็ตแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ เมื่อครบ สองร้อย ชั่วโมงนะ นะครับ ซึ่งวิธีการรีเซ็ตเนี่ยเดี๋ยวทำตามวิธีการที่จะบอกต่อไปนี้เลยง่ายๆนะครับ เราจะรีเซ็ตด้วยรีโมทนะครับ การรีเซ็ตนะครับ เริ่มต้นด้วยวิธีการหนึ่งนะครับหนึ่งนะ นะครับ ปิดแอร์นะครับด้วยรีโมท นะปิดแอร์ด้วยรีโมทนะครับ รอจนบานสวิงปิดเข้าไปสนิทก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอบานสวิงสักครู่นะครับ อ่าเนี่ยบานสวิงปิดสนิท หลังจากนั้นครับ กดปุ่มบนรีโมทนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับรีโมทที่จะมารีเซ็ตได้เนี่ย หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นะครับแล้วดูที่ด้านหลังรีโมทด้วยว่าต้องเป็นตัว อาร์ เอ อาร์ ขีด เอ็ม โอ เอ แปด แปด นะครับมันจะมีหน้าตารีโมทแบบนี้หลายรุ่นมาก นะครับแล้วเลขตัวนี้มันจะเป็นเลขอื่นนะครับเป็นเลขหกเลขเจ็ดเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นแปดเท่านั้นนะครับ วิธีการ กด เนี่ยเราปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะมันยังกระพริบอยู่เห็นไหม วิธีการนะครับกดปุ่มปรับอุณหภูมิขึ้นลงเนี่ยพร้อมกันกดให้พร้อมกันนะครับค้างไว้สามวิ หันรีโมทไปทางตัวเครื่องปรับอากาศ ต้องกดให้พร้อมกันนะครับปุ่ม เดี๋ยวกดให้ดูที่หน้าจอ ของจริง ครู่นะครับ มันจะมีเสียงดังที่ตัวแอร์ด้วยเนี่ยกดด้วยสองนิ้วนะ ถ้ากดพร้อมกันมันจะมีแค่สัญลักษณ์กระพริบขึ้นตรงนี้นิดเดียวจะไม่มีตัวเลขอะไรติดนะครับ ยกเว้นตัวโหมดที่ติดอยู่ตรงมุมนี้จุดเดียวนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะนี่นะครับเรากดพร้อมกันนะต้องกดสองนิ้วก็กดทีเดียว สามวิ เดี๋ยวดูที่ หลอดไฟสีเขียวแล้วก็ฟังเสียงด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สามอึ๊บ นั่นได้ยินเสียงไหมครับ หลอดไฟสีเขียวจะดับไปแล้ว นะครับที่จอรีโมทก็ยังว่างเปล่าอยู่ไม่มีอะไรติดนะถ้าเรากดได้ถูกต้อง ถ้าเรากดไม่ถูกต้องมันจะมีตัวอุณหภูมิขึ้นมานะครับก็ลองกดใหม่ นะครับต้องกด ขึ้นลงตรงนี้ นะครับปุ่มขึ้นลงที่รีโมทเนี่ย เนี่ยนะครับ ให้มันพร้อมกันนะครับทั้งบนทั้งล่าง นะครับกดไปปุ๊บเนี่ยค้างไว้สามวิ นะมันจะได้ยินเสียงติ๊ดที่แอร์ หนึ่งครั้งนะครับอันนี้คือการรีเซ็ตเริ่มนับหนึ่งใหม่ พอครบสองร้อยชั่วโมงใช้งานก็จะมีไฟตรงนี้ติดขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วิธีการก็ไม่ยากนะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่า เครื่องเราอยู่ดีๆมีไฟอะไรกระพริบอยู่เสียหรือไม่ นะครับไม่ต้องตกใจนะครับกดรีเซ็ตได้ด้วยวิธีการที่บอกไปนี้ง่ายๆ นะครับทำเองได้นะครับไม่ต้องแจ้งช่าง ไม่ต้องเสียเวลารอนะครับ ขอบคุณครับผมสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ